แม่ค้าใจดีลดให้อีกแล้ว ขอบใจ
<laughs> ขอบใจเด้อ
ฝั่งนู้นก็เป็นประเทศไทย กางเต็นท์ก่อนนะจ๊ะ สุกแล้ว ใส่ปุ๊บ สุกปั๊บ จิ้มซีฟู้ดเข้าไปเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองวังเวียง
เดี๋ยวเราแวะตลาดก่อนไหม
ค่ะแวะตลาดหาวัตถุดิบหน่อย
รถยนต์น่าจะจอดฝั่งขวานู่นแหละมั้งลองไปดู
ของขายเยอะอยู่ มาถึงตลาดแล้ว เมื่อกี้น้องที่รับฝากรถบอกว่าถ้ามาซื้อเนื้อตอนนี้น่าจะไม่มีแล้ว ต้องมาตอนเช้าเช้าเช้าเลยอ่ะ ขอบใจ
ได้มะม่วง ครับ ขอบใจ
อยากได้เนื้อวัวไปจี่กระทะ แต่ว่าเราอ่ะมีพวกหมูอยู่ในตู้ แต่อยากกินวัว ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผักเนาะ ผักผลไม้ แก้วมังกรมีไหมเพราะอยากกินแก้วมังกร สบายดี เอา2 โลเลย
2 ขีดบ่เอา เอานำ50,000นะยะ
โอเค <laughs> ขอบใจ
รีบเด้
ใจ
ขอบใจ
ร้านนี้ผักสวยมากเลย เราซื้อมะนาวไปเผื่อไว้ไหม สบายดี เอาแครอทด้วยก็ได้ สับปะรดขายยังไงคะ ลูกละเท่าไหร่นะ
15,000
15,000
เอาค่ารุ่นก็ได้
โอ้แม่ค้าใจดีลดให้อีกแล้ว ขอบใจ
<laughs> ขอบใจเด้อขอบใจ
ขอบใจ เอาไว้พริก เดี๋ <laughs> ยวนึกได้ทีละนิด
เอาอีก
นี่ อันนี้ยูนี่เพิ่นเอิ้นพริกอหย่างค่ะ
อันนี้พันลาวนี่แหละ
มาเป็นพันแล้ว
โอเค
แบบมีหนังอ่อนและหนังแข็งครับ
อ้อนค่ะทำเป็นหมก
เห็นเขากัดกินได้เลยแบบนี้ป่ะครับ มันบ่แม่นแบบอ่อนนะครับแบบอ่อน
คนละแบบเนาะ ไปจ้าสรุปได้ผลไม้เต็มเลยกับผัก
<laughs> ใจ193,000กีบนะครับค่าทางด่วนจากบางเวียง
193,000
ถึงเวียงจันทน์
เท่าเดิมเท่าขาไป ขอบใจ เขาคิดตามน้ำหนักรถนะน้ำหนักรถเราเท่าเดิมเลย
ขวามือก็เข้าตัวเมือง
ซ้ายมือเราเป็นแม่น้ำโขงนะจ๊ะ ฝั่งนู้นก็เป็นประเทศไทย
ว้าว เฮ้ยวันนี้น้ำเอ้ยน้ำเยอะแล้วนะ น้ำเยอะไหม
ไม่น้อยน้ำน้อย
น้อยเหรอเออน้อยอยู่แล้วแต่ช่วงเนาะ
น้ำน้อย
มองไม่เห็นตรงนี้มองไม่เห็นเลยคิดว่ามันเยอะ <laughs> เออโอ้ร้านอาหารเยอะมากเลยนะ
ร้านอาหารริมน้ำโขงเต็มไปหมด
เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูที่ฟาร์มพาเจริญ
เขามีลานกางเต็นท์เหรอ
เขามีลานกางเต็นท์ด้วยแล้วก็มีที่พักแบบเป็น รีสอร์ทด้วยเป็นห้องอ่ะ
ว้าวว้าว ทางเข้าก็ดูน่าสนุกแล้วครับ
นิดเดียวเข้าไปก็จะมันเป็นติดริมโขงเลย เราเข้าขวามือ
อะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยวพอไปดูทาง ได้ กางเต็นท์ก่อนนะจ๊ะ เย้ เสร็จแล้ว
จ้ะเต้นนะครับ เห็นไหม เฮ้ยโอ้ มันแตกออกจากกันมา อ้าวไม่กลัวครับวันนี้ทำอะไรจ๊ะ
ผัดผักจ้า ขี้เกียจตำหั่นเอา อร่อยแน่นอนครับ แครอทที่เราซื้อจากตลาด
ถ้าใครเคยดูทริปริมโขงไทยลาวนะครับเราเคยมากางเต็นท์ตรงนู้นนะครับฝั่งนู้นเลย
ตรงข้ามกัน
ตรงข้ามกันครับตรงหนองคายนะตรงนี้คือหนองคาย
ใช่ ใช่ตรงข้ามกันฝั่งนู้นคือจังหวัดหนองคายของประเทศไทย
ครับผม
เราเคยกางเต็นท์อยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ
ใช่
แล้วเราก็ได้ยินเสียงเพลงจากฝั่งนี้
ใช่
บอกก็เลย search ดูใน Google Map ก็เลยรู้ว่าที่นี่เขาก็ เปิดให้กางเต็นท์เหมือนกันก็เลยมานี่แหละ อันนี้สลัดน้ำเราซื้อจากผาหอมขาที่จะไปภูคูนนะ เราซื้อไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรสักทีวันนี้แหละจะผัดน้ำมันหอย
ไฟแรงไฟแรง
เดี๋ยวเราใส่แครอทก่อน ดูลีลา
โอ้โหไฟแดงซะด้วย
อร่อยแน่นอน ผักสลัดน้ำลงไป วันนี้ไม่ทำเค็มเพราะว่าเราจะกินเล่นไม่ได้กินกับข้าว โอเค พร้อมกับพริกลงไปเลยจ้า คุณไปถือจานอยู่ฝั่งหนองคายปะจะ โยนลงไปให้รับ
ฝั่งนู้นรับด้วยนะครับผมรับฝั่งนู้นรับด้วยนะ
<laughs> พอแล้ว อ้าวทำไมผักสลัดหายไปไหน
<laughs> หมดแล้ว
สลัดน้ำหายไปไหนอ่ะ
ผมมากเลย
ชิม
ขอชิมก่อนนะ
ได้ค่ะ ชิมเลยค่ะคุณลูกค้า
แล้วทำอะไรอีกเนี่ยนอกจาก
เดี๋ยวก็เราจะ ทำกุ้ง กับเบคอน
อืม
เป็นไงขอชิมหน่อยแม่ค้ายังไม่ได้ชิมเลย
อร่อย
แครอทพอดีเลยกรอบๆ
ชน
สุกแล้วใส่ปุ๊บสุกปั๊บ
อ๋อ
ลืมใส่เกลือถ้าใส่เกลือนิดนึงรสชาติมันจะ กุ้งมันจะหวานขึ้น
โอ้ กลิ่นหอมมาเชียว ไม่ถึงชั่วโมงเลย อืม
กุ้งเผา <laughs> มา
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปเลย
อืม เป็นไง
อร่อยกุ้งหวาน น้ำจิ้มดี อันนี้ให้ปุ๋ย
อืม
กุ้งหวานสดมาก
อืม
ใส่เกลือเข้าไปนิดนึงเพราะว่าทำให้กุ้งหวานขึ้นนะใส่นิดเดียว
ว้าว อืม
อุ้ยเหมือนแมวที่บ้านเลยแมวส้ม <laughs> เหมือนจูดี้เลยอะ สามสีไปไหนแล้วอะ เรามาลองเบคอน
อ๋อ อืม
หอมอ่ะมันเป็น
หอม เบคอน
เบคอนลมควัน แก๊สเราอาจจะหมดพอลืมเอาแก๊สมา แล้วพรุ่งนี้เราอาจจะต้องหาซื้อแก๊สด้วย นครหลวงเวียงจันทน์น่าจะมีนะร้านขาย
อืม
กรอบหอมหอมแบบกลิ่นสโมกอ่ะ เข้ากันมาก ยังไม่ได้บอกเนาะที่นี่ค่ากางเต็นท์ ของเราอ่ะจ่าย 300,000 กีบ ก็เป็นเงินไทยประมาณ600 บาทนะสำหรับเรทค่าเงินตอนนี้เนาะประมาณ600แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเอาเต็นท์มากางเองอ่ะเต็นท์ละ 100,000 กีบแบบว่าเต็นท์กางกับพื้นอ่ะ
อ่าฮะ
นั่นแหละ100,000 กีบ ก็ประมาณ
ประมาณ200 บาท
200 บาทนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ณเรทราคาตอนนี้นะที่เรามา
ใช่ ผักสลัดน้ำอ่ะถ้าสุกอ่ะ ความรู้สึกปอนะส่วนตัวนะมันจะอร่อยขึ้นมากเลย วันพรุ่งนี้เราจะเดินทางลงใต้ไปเรื่อยๆอาจจะนอนที่แขวงบริคำไซหรือว่าอาจจะนอนที่แขวงคำม่วนอันนี้ยังไม่แน่ใจถ้าขับไหวก็จะไปนอนที่คำม่วนถ้าขับไม่ไหวหรือว่าแบบเวลาน้อยเราก็จะไปนอนแถวบริคำไซแล้วก็ขับวันต่อไปก็ขับลงใต้ไปเรื่อยๆไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะวันนี้ปุ๋ยเป็นไงเหนื่อยไหมจากภูคูนมาถึงนครหลวงเวียงจันทน์ถึงที่เนี่ย ประมาณ6ชั่วโมงถ้าไม่นับแบบแวะนะเกือบ6ชั่วโมง
วันนี้ขับ6 ชั่วโมง
เป็นไงท้าทายดีไหม
ยังไปได้อีก
<laughs> ไปดีอีกเหรอ
สัก4 ชั่วโมง
โอเควันพรุ่งนี้เราอาจจะไปถึงคำม่วนก็ได้เพราะว่าพี่อุ๋ยขับเก่งเหลือเกินเจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะไปแล้ว ชน
Cheers
ชน
วันนี้ก็น่าจะไหวมั้ง5-6 ชั่วโมงขับรถ
ไหวไหม
แป๊บเดียว
ไม่ไหวเราก็นอนบริคำใส
ตรงนี้ก็ได้
มีที่กางเต็นท์อยู่
ข้ามไหนนอนนั่น ตามปกติแล้วถ้าเราไปไม่ถึงเราก็นอน
โอเคเย็นไหนนอนนั่นอย่าค่ำเลย
เราก็ไม่ต้อง แต่ว่าเราก็ต้องหาที่สำรองไว้ ทุกที่เราก็มีแผนของเราตลอด
เมียวเมียว
กินลูก
เดี๋ยวย่างอันนี้ให้กินเบคอน
เบคอน เดี๋ยวย่างเบคอนให้ไปลุง
รอแป๊บนึง
แป๊บเราแป๊บนึง กุ้งไหมลองกุ้งก่อนไหม